Pick Your Team Contender Optic ได้เปิดแล้วนะทั้งหมด สี่ กล่องในวันนี้นะ การ์ดไม่เยอะเลยนะ ยี่สิบสี่ ใบแต่เน้นๆนะขนาดคุณคุณภาพคุณภาพครับจอแน่นอนนะสี่ลายเซ็นนะนี่เลย สี่ ลายเซ็นเดือดๆนะครับผม
Two hours later.
เริ่มกันเลยรุ่นนี้ลายเซ็นอยู่ตรงกลางนะครับ base หนึ่งใบ base หนึ่งใบ พร้อมแล้วก็เดี๋ยวนะขอใบปิดก่อน <laughs> โหยังไม่พร้อม โอเค เริ่มกันเลยครับผม ใบแรกนะ จาเรนจอห์นสันแล้วก็ อุ้ย Black Pandora ไม่ run แต่เดือด
Wow.
Black Pandora ไม่ run แต่เดือด เนี่ย รุ่นนี้วันวันเป็น gold vinyl นะ Black Pandora เอาเนี่ยดำปื้ดเลย rookie เอาสีแดง ทีมไหนบ้างครับผม rookie สีแดง Black Pandora ใบแรกเริ่มกันเลยนะ ผมอย่าบอกนะ โคบี้บัฟกินแอตแลนตาฮอคครับผมแอตแลนตาฮอคตัวนี้ run ไม่ run นะ ถ้าผมจำไม่ผิด แดงนะ red red ไม่ run นะครับ เป็นไครีเออร์วิงดัลลัสแมฟเวริกข้างหลังจะเป็นลายเซ็นละ ขอเปิด insert ก่อนนะ ขอเปิด insert ก่อนฮึบนะมีแบบแวบๆ รุ่นนี้จะมีทั้ง on card แล้วก็เป็นสติกเกอร์นะครับ ใบแรก อู้เซตนี้ยังไม่เคยได้นะ เอาฮอกอีกแล้ว กล่องแรกนะครับ Playing the number games นะครับ เทรยัง สิบเจ็ด assist นะเทรเทรยัง สิบเจ็ด assist เป็น silver นะครับ ตัวนี้ insert ไม่มี base นะ ถ้าผมจำไม่ผิดไม่มี base นะครับ จะมีแต่ silver base รุ่นนี้มีแค่ใบแรกใบเดียว อันหลังเป็น silver เหมือนกันนะอุ้ยชาร์ลอตยูฟอร์มิตี้แบรนดอนเนี่ยผมเดาถูกไหม โอ้ เป๊ะ เป๊ะเลยยูฟอร์มิตี้ครับผมชาร์ลอตฮอร์เน็ตแบรนดอนมิลเลอร์เป็นไงลายเซ็นอ่าเดี๋ยวเปิดเซ็นก่อนค่อยใส่นะ กล่องแรกนะครับผมสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามานะ อันนี้เพิ่งกล่องแรกนะ ลายเซ็นโอ้เซตนี้เหมือนไม่ใช่ on card นะ แต่สีส้มหรือทองชักแยกไม่ออก เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ กล้องผม ส้มหรือทองชักแยกไม่ออก น่าจะส้มนะ เนทเดี๋ยวนะ อาชีบาทเหมือนเคยได้เลย นะครับผม ทับยี่สิบห้าอาส้มบอสตันเซล ติก
Hey, that's pretty good.
สิบสี่ทับยี่สิบห้าบอสตันเซลติกอ่ะได้อีกหนึ่งเบอร์ ได้อีกหนึ่งเบอร์ ละเซลติกไง แต่เหมือนเคยออกเลยตัวเนี้ย คุ้นมาก กล่องที่สองอ้าวเดี๋ยวนะ ผมอยากหันให้มันโดนแบบเงาด้วยอ่ะ <laughs> กล่องแรกก็ยังไม่มีกล่องต่อไปแหละต้องมาจริง นี่ไง กล่องที่สอง เรานี้ไม่ต้องเลือกกล่องนะเพราะเราเปิดทุกกล่อง เออเพราะเราเปิดทุกกล่องที่มี Contender Optic รุ่นนี้คือขอให้มา เพิ่งมา Wizards Magic มายังครับ ยังครับผมแต่นี้เพิ่งกล่องที่สองนะ เพิ่งเปิดไปกล่องเดียวนะครับ อันนี้เพิ่งกล่องที่สองเท่านั้นเอง อันนี้เพิ่งกล่องที่สองเท่านั้นเองนะ เหมือนเห็น Blue Crack Ice เหมือนเห็น Blue Crack Ice นะ เดี๋ยวผมขอหาจุดโฟกัสก่อน โอเค Tyler Herro อุ้ย die-cut ข้างหลัง Silver ไม่ใช่ rookie นะครับ Zach LaVine Zach LaVine Red rookie สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน นี่ไงล่ะ Magic Jett Howard ครับผมเป็น red นะ red จะไม่ได้ run เนี่ย red จะไม่ได้ run นะ เดี๋ยวหลังจากนี้ผมขอ อึ๊บ อ่ะให้ดูให้ดูไม่ได้ run นะครับ red นะ ขอปิด เฮ้ย printing plate ปะเนี่ย เหมือนจะเป็น printing plate เลย printing plate เป็น one of one นะ printing plate มี auto ด้วยนะครับ Illusion Kevin Durant Blue Crack Ice นี่ทับ เจ็ดสิบห้า นะครับ โอ้ นี่ สามสิบสี่ ทับ เจ็ดสิบห้า สั้น แล้วก็ข้างหลัง Red Crack Ice ครับผมโอ้ใบนี้ไม่อยากถือเยอะเลย อันนี้จับตรงนี้ได้อยู่ Shai Gilgeous Alexander Red Ice โอ เค ซี ร้อยหกสิบสองทับร้อยเจ็ดสิบห้านะ ตัวนี้ทับร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ Superstar Superstar เนี่ยผมว่าใช่อะเนี่ย รุ่นนี้มี printing plate ด้วยนะ ที่อยู่ใน National Treasure อะมา เนี่ย printing plate ตัวไหน one of one นะ เพราะว่าเป็น plate print <laughs> เซนด้วยหรือเปล่า แต่ rookie และ plate rookie นี่เห็นไหมมีสองรอย printing plate นี้ออกยากนะครับ อุ้ย auto นะครับผมโอลิเวียแม็กเซนส์ one of one Dallas Maverick printing plate auto ด้วย เอาได้เวอร์ชัน auto นะ เห็นไหมมันจะเป็นเพจไว้ใช้ปริ้นครับ นี่ข้างหลังเราจะให้ดู one of one Dallas Maverick ออกยากอยู่นะ printing plate เนี่ย แล้ว auto ให้ด้วย มากล่องที่สามแล้ว กล่องที่สามนะ กล่องที่สามนะ เอาหน่อย เอาหน่อย ขอแบบบูมบูมหนักๆ สักใบนะ Magic เนี่ยมีออกไปแล้วนะ แต่ Wizards ยังไม่ออกนะครับ Detroit เนี่ย Rockets Lakers ยังไม่มานะครับ Timberwolves นี่ Milwaukee Bucks อ่าเปใบแรกเป็น Indiana Pacers ครับผม แต่เลสวอเกอร์นิ่งไว้ผมเคยศูนย์ใบมาก่อน แต่เบรกนี้ศูนย์ง่ายนะ ต้องว่างตามตรง ฮะ printing plate อีกแล้ว <laughs> printing plate อีกแล้ว เนี่ย ไป Printing Plate อีกแล้ว แล้ว one of one สองใบ Printing Plate เป็น อุ้ย ไครี่ เอ้า ดัลลัสอีกแล้ว สอง Printing Plate What โอ้ ของใบนี้เลย นี่ไง เพจปริ้นเนี่ย มันคือที่เขาใช้ปริ้นออกมาเป็นใบนี้เลยเนี่ย แล้วดัลลัส สอง printing นะครับ โอ้ย ช็อก ช็อกจริง นี่ one of one แล้วไปออกดัลลัสหมดเลยนะ one of one ครับผม Printing Plate ใบที่สอง แล้วไปดัลลัสหมดเลย ใบต่อไป ดัลลัสต้องเบาหน่อยนะ ผมว่าตอนนี้แรงมากเลย หลายทีมเพ่งเล็ง ออเรนโดเมจิก อู้ เมจิกต่อครับ เปาโร บันเคโร ทีมท้ายๆเลยสีชมพูเนี่ย ทับเจ็ดสิบห้านะครับ ห้านะ ห้าสิบเอ็ดทับเจ็ดสิบห้าครับผม เปาโร บันเคโร พิงค์นะ พิงค์นะครับ บันเคโรนะ บันเคโร ต่อไปลายเซ็นขอเก็บไว้ก่อน Red Ice เป็นอูแบรนดอนมิลเลอร์ stack อยู่นะเนี่ย ออกทีมซ้ำเยอะเท่าไหร่นะครับผม ทีมที่ไม่ได้การ์ดก็ยิ่งมีเนี่ย แบรนดอนมิลเลอร์ Red Ice Red Ice นะ ข้างหลังเป็น ลูกี้ เคสันวอลเลส เอา โอ เค ซี ตอนนี้ออกติดต่อกันทีมเดิมนะครับ โอ เค ซี Blue Ice นะครับ ทับสามทับร้อยเจ็ดสิบห้าเนาะ เคสันวอลเลส แล้วก็แบรนดอนมิลเลอร์นะครับ ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดทับร้อยเจ็ดสิบห้า นะ Red Ice นะครับ แล้วก็เป็น First Class Ticket โอ เค ซี On card เดือดเดือดรันต่ำต่ำ มา ลายเซ็นใบที่สามนะครับ ลายเซ็นใบที่สาม เซตไหนนะไม่คุ้นเลย อ๋อ กับด้านอยู่ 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 งั้นผมประกบเลย ฮึบ มา อุ้ย เซตหลักอะเนี่ย ทีมแดง ผมสั้น เอา อีวาน โมบเล่ คลีฟแลนด์ครับผม อ่ะ ทีมใหม่จริง โมบเล่ ซิเวอร์ คลีฟแลนด์ ไปแหวกเลย ไปแหวกเลยนะ คลีฟแลนด์ คาวาเลียนะผม อีวาน โมบเล่ เอาแล้ว กล่องสุดท้าย กล่องสุดท้าย ที่ยังไม่ออกนะครับ เหลืออะไรอีกอะแจ๊ส แรปเตอร์ พอร์ตแลนด์เนี่ย ดีทรอยต์ ล็อกเก็ต เยอะเลย เลเกอร์ วูฟ บัค โกลเด้น โอ้โห เพียบเลย ใบแรกเอา วิทแคมวิทมอร์ มาอีกศูนย์ใบแล้วนะ ปุ๊บ ส้มส้มชมพูชมพู แคมวิทมอร์ ล็อกเก็ตมาหนึ่ง ซิลเวอร์ ซิลเวอร์ โอ้ ไม่ใช่ rookie ครับผม สเปอร์ เดวินวัตเซล เป็นโนเวมบี้นะครับ โนเวมบี้เนาะ ชมพู เจ็ดสิบห้า มา rookie ไม่ใช่ rookie เป็นเอาดีทรอยต์ออก จาเดนไอวี่นะครับโหแต่ไม่ใช่ rookie แล้วดิ ไม่ใช่ rookie แล้วดิ จาเดนไอวี่นี่ทับเจ็ดสิบห้านะครับ สามสิบเอ็ดทับเจ็ดสิบห้านะ สามสิบเอ็ดทับเจ็ดสิบห้า จาเดนไอวี่ ดีทรอยต์ พิสตัน กล่องละเท่าไหร่ครับเอาอันนี้เราไม่ได้เปิดยกบล็อกนะครับผมเปิดเป็นเบรกนะ แต่ถ้าสนใจยกบล็อกนะ ปกติรุ่นนี้ผมขายอยู่หนึ่งสองห้านะครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะ เอาพิลิแกนออก จอแดนฮอว์กินส์ rookie ลาวซับอย่างเงา การมันน้อยนิดนึงนะ พิลิแกนนะครับเรดไอซ์รอดไปทีม ขอกล่องนี้ขอแบบทีมที่ยังไม่ออกนะ มาเน้นๆเลย รอดไปอีกทีม ข้างหลังก็รันนะเนี่ย จอแดนฮอว์กินส์ครับผม เจ็ดสิบหกนะ เจ็ดสิบหกทับร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ เจ็ดสิบหกทับร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ New Orleans Pelicans และข้างหลัง กล่องนี้ถ้าสนใจสามารถสั่งพีได้นะครับผม สามารถสั่งพีได้นะ ทีมอะไร กลับด้านนะ เห็นแวบๆ เวมบี้มาว่ะหึไหนไหนเอ้ย บลูไอซ์เหรอ บลูไอซ์ป่ะ rookie เอ้า สีฟ้า ทีมสีฟ้า ทีมสีฟ้า insert ไปสุดท้ายก่อนลายเซ็น ทีมสีฟ้านะครับ โอกาสสุดท้ายของ insert ทีมสีฟ้าเป็น โอ้โห ดัลลัสอีกแล้ว เดอริก ไลฟ์ลี่ เอา หกสิบสามทับร้อยเจ็ดสิบห้านะครับผม เรียกว่าเหมา ดัลลัสแมฟเวริก เหมาเลย โอ้ ยินดีด้วยนะครับผม ดัลลัสนี่คือสอง printing plate โอ้ Uniformity นะครับผม Red Ice โอ้โห ดัลลัส ได้เวลาขอ on card ผมไม่ขออะไรมาก ผมขอเป็น on card ผมขอเป็น on card ส้มหรือทอง เอ๊ะ ไม่หวังแล้วครับ ไม่ใช่ on card นะครับ ไม่ใช่ ticket นะ ไม่ใช่ ticket นะ อ๋อ ด้านเมื่อกี้ถูกแล้วกลับไปกลับมาอยู่ ด้านเมื่อกี้ถูกแล้ว ไม่ใช่ ticket นะ เป็นสติกเกอร์นะครับโผล่ใบท้าย ทีมแดงเหรอ ทีมแดง ฮะ เดี๋ยว เดี๋ยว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  stack เกิน เดี๋ยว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 เลยเดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลยผมว่าแปลกๆทับยี่สิบห้าเหมือนกันด้วย ใบนี้สิบสี่ใบนี้สิบ เดี๋ยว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  โอ้ stack เกิน ช็อก ดัลลัสเซลติกรอบนี้ stack มากครับ มันออกทีมเดิม <laughs> อะไรกันเนี่ยประเด็นคือ run เดิมด้วยครับ ผมหาแบบหาจริงอะแล้วประเด็นคือ run เท่ากัน run เดิมเลย ยี่สิบห้าด้วย ใช่ โอ้ใบตั้งเยอะ <laughs> ใบตั้งเยอะ ใบตั้งเยอะนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขอใส่ก่อนทำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่รู้จะพูดไงกัน มา recap ดีกว่า recap ดีกว่า อ่าเดี๋ยวนะ มันจะมี silver นะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวผมใส่ให้นะแซคราวีนกับเดวินวัตเซลนะครับ อู้ top load ลวก อ่ามีนี่ base นะครับสี่ตัวแคมวิทมอร์จาเลสไทเลอร์ฮีโร่แล้วก็จาเรนจอห์นสัน เดี๋ยวผมใส่ sleeve ให้นะครับอันนี้ มา red นะไครีเออร์วิงนะครับ red จะไม่ได้ run นะครับ อ๋อฮอกมินี่มีเทรยังนะครับฮอกได้สองใบนะครับ Playing in the number นะครับ สิบเจ็ด assist เนาะมีนี่เจษฮาวเวิร์ดนะครับ Orlando Magic นะครับ <laughs> เนตอาชิบาทั้งสอง เนตอาชิบาทั้งสองนะเซลติกนะ สิบสี่ กับ สิบทับยี่สิบห้า นะครับพิสตันได้จาเดนไอวี่นะครับจาเดนไอวี่นะครับผมเป็น สามสิบเอ็ดทับเจ็ดสิบห้า นะจาเดน ไอวี่นะครับผมมีจอร์แดนฮอว์กินส์นะครับผม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า Red Ice เนาะ เดลิกไลฟ์ลีครับผม Uniformity เนี่ยดัลลัสแมฟเวริก Red Ice เหมือนกัน อันนี้แบรนดอนมิลเลอร์ผม Silver นะ Uniformity นะครับบันเคโร Pink นะครับผม Orlando Magic เหมือนกัน ห้าสิบเอ็ดทับเจ็ดสิบห้า นะ ห้าสิบเอ็ดทับเจ็ดสิบห้า นะครับ สีแดงๆมาให้ลุ้นเฉยๆ จริง โดนหลอกหมดเลยนะครับแบรนดอนมิลเลอร์นะครับผม Red Ice นะครับ เซตนี้ชื่อว่า Hoop Dreams นะ Hoop Dreams นะครับ แล้วก็เคสันวอลเลสนะครับผม First Class Ticket แล้วก็อ่ะ เซตที่ได้ตั้งโชว์ อ่ะไว้ข้างหลังแล้วกัน ขนาดนี้แล้ว รอบนี้ต้องเออชิดจริงนะ เควินดูแรนต์ครับผม Blue Ice นะ Blue ตัวนี้จะทับ เจ็ดสิบห้า นะ Blue จะทับ เจ็ดสิบห้า นะครับผม แล้วก็มี Red Eye นะครับผมเชกิลเจสอเล็กซานเดอร์ซูเปอร์สตาร์ Red Eye เช่นเดียวกัน หนึ่งร้อยหกสิบสอง นะครับใบนี้ แล้วก็อีวานโมเปล่นะ Silver นะ Silver Auto นะคลิปแลนด์ แล้วก็ Red Pandora โคบี้บัฟกินนะครับผมเนี่ย ไฟเนี่ยนะ ไฟผมทำไมมันแรงไปหรอจริงๆ มันจะต้องเห็นเป็นช่องๆอ่ะ อ่าตัวนี้เป็น Red Pandora นะครับจากไม่ได้ run นะเอ้ย Black Pandora ขออภัยเพราะว่า one of one รุ่นนี้จะเป็นตัว Gold Vinyl นะครับ แล้วก็สอง Printing Plate one of one ทั้งคู่และดัลลัสทั้งคู่นะครับผม ตัวนี้ออกเป็น Olivier Maxence นะครับ เป็นใบ auto ด้วย แล้วก็เป็น Kyrie Irving นะ นี่ print plate มา สอง ใบ one of one ทั้งคู่ เป็น Dallas Maverick ครับผม